ท่านกำลังรับฟังเสียงอเมริกาภาษาไทย ต่อไปเราเสนอการสัมภาษณ์ดร.ป๋วย อึ๊งภากรณ์ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งมาประชุมสถาบันการเงินระหว่างประเทศในกรุงวอชิงตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สถาบันการเงินระหว่างประเทศซึ่งประกอบด้วย กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ธนาคารโลก สมาคมพัฒนาระหว่างประเทศ และบรรษัทการเงินระหว่างประเทศ เพิ่งเสร็จการประชุมประจำปีไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปขอพบดร.ป๋วย อึ๊งภากรณ์ ผู้ว่าการสำหรับประเทศไทย ในสภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ได้เรื่องราวของการประชุมทั้งนี้จากการสัมภาษณ์บันทึกไว้สู่ท่านผู้ฟังดังนี้
ภากรปาจินพยัคฆ์พูดจากเชอราตันพาร์คโฮเทลในกรุงวอชิงตัน ที่นี่คือสำนักงานชั่วคราวของคณะเจ้าหน้าที่ไทยซึ่งมาประชุมสถาบันการเงินระหว่างประเทศและข้าพเจ้าได้มาขอสัมภาษณ์ดอกเตอร์ป๋วยอึ๊งภากรณ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย และผู้ว่าการสำหรับประเทศไทยในสภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ในการประชุมประจำปีครั้งนี้นะครับการประชุมเนี่ยได้ตั้งแนวคิดที่จะดำริพิจารณา ในปีนี้อย่างไรบ้าง
ครับการประชุมประจำปีนี่ก็เหมือนกับการประชุม ผู้ถือหุ้นของบริษัทหรือสถาบันที่ไหน ที่ที่ที่ไหนไหน คือหมายความว่า สถาบันผู้จัดการสถาบันนั้น รายงาน ถึงกิจการที่ล่วงมาแล้ว
ครับ
นั่นเป็นส่วนทั่วๆไปรวมทั้งกิจการการเงินงบดุลบัญชีกำไรขาดทุนอะไรต่างๆแต่ว่า
ครับครับ
สำหรับ ทุกปีที่มีการประชุมกองทุนการเงินระหว่างประเทศนั้น มักจะมีปัญหาเรื่อง การเงินระหว่างประเทศระบบการเงินระหว่างประเทศมา
ครับ
ให้ให้ที่ประชุมพิจารณาเสมอ
ครับ
สำหรับปีนี้เป็นปี พิเศษเพราะเหตุว่าเมื่อ เป็นเวลา สองสาม ปีมาแล้ว ที่ เจ้าหน้าที่การเงินระหว่างประเทศทั่ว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 ไป ทุกประเทศ มีความเห็นสอดคล้องกันว่า เงินที่เราใช้อยู่ สำหรับการค้าระหว่างประเทศ และการลงทุนระหว่างประเทศในปัจจุบันนี้ ไม่พอ
ครับ
ก็ ก็เกิดปัญหาว่าจะทำอย่างไรจึงจะให้พอ
ครับ
นี่ครับเป็นเรื่องสำคัญที่เขาพูดกันมาก
ครับ ที่ท่านผู้ว่าการหมายความว่าไม่พอหมายความว่าเงินภายในประเทศหรือว่าเงินตราที่ใช้ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
ครับก็เป็นเงิน เงินตราที่ใช้ เป็นสื่อกลางระหว่างประเทศ
ครับ
ได้แก่ทองคำ
ครับ
และในเวลานี้ที่ใช้ อยู่มากๆก็คือ เงินเหรียญสหรัฐอเมริกัน
ครับ
กับ เงินเงินปอนด์สเตอร์ลิง
เงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ
ครับ
ระหว่างเงินเหรียญอเมริกันและเงินปอนด์สเตอร์ลิงนั้นเงินสกุลไหนที่มีความต้องการมากกว่ากันครับ
ก็มีความต้องการมากด้วยกันทั้งคู่แหละครับแต่ว่าสำหรับทั่วโลกทั่วไปก็เป็น
ครับ
เงินเหรียญสหรัฐอเมริกา
ครับ
แต่ว่าสเตอร์ลิงบล็อกก็เป็น มีมีมีอาณาเขตกว้างขวางพอใช้
ครับที่ท่านผู้ว่าการเอ่ยถึงระบบเงินตราระหว่างประเทศเมื่อสักครู่แล้วก็เราก็ได้ข่าวว่าที่ประชุม โดยเฉพาะชาติมหาอำนาจใหญ่ทั้งสิบก็เห็นสอดคล้องกันว่าควรจะต้องพิจารณา รูปการจะไปได้ถึงขั้นไหนครับในระยะเวลาอันใกล้หรือไกลที่จะมีระบบเงินตราระหว่างประเทศระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลที่จะใช้ชำระหนี้ระหว่างประเทศซึ่งกันและกัน
ที่คุณพูดถึงเรื่อง ที่ประชุมมหาประเทศสิบประเทศมีความเห็นสอดคล้องกันนั้นถูกต้อง แต่สอดคล้องกันไปในทางในข้อที่ว่า จำเป็นที่จะต้องมีการปฏิวัติ
ครับ
หรือปฏิรูปการเงินนี่
ครับ ครับ
แต่ว่า เขายังไม่ค่อยเห็นด้วยกันอยู่ข้อหนึ่งว่า จะพิจารณากันไปในวิธีใด
อ๋อ
มีบางประเทศที่เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่เริ่ม ร่าง ร่างสัญญาใหม่ได้เลยทีเดียว
ครับ
แต่มีหลายประเทศที่เห็นว่าน่าจะทำเป็นขั้นๆไป ในขั้นนี้ ขั้นมหาประเทศ พูดกันไปพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ควรจะนำประเทศอื่นเข้ามาร่วมเจรจาด้วย ข้อนี้ได้รับการสนับสนุน จากสหรัฐอเมริกา
ครับ
และจากประเทศเล็กๆโดยทั่วๆไปซึ่ง รวมทั้งประเทศไทยด้วยเพราะเหตุว่า เราควรจะมี ทางที่จะ ได้รับได้พิจารณาด้วยเพราะเหตุว่าปัญหาของเรามันไม่เหมือนกับปัญหาปัญหาของมหาประเทศ
ครับ
ถ้าปล่อยให้มหาประเทศ วางกฎเกณฑ์การปฏิบัติไป แต่โดยลำพังแล้ว อาจจะเสื่อมเสียถึง เรื่องของเราเขาอาจจะลืมคิดถึงเรื่องของเราก็ได้
ประโยชน์ไม่ถึงประเทศไทยครับ
ครับ
แต่เท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้คือในขณะที่ยังไม่มีระบบเงินตราระหว่างประเทศเป็นสื่อกลางสำหรับเงินสกุลทั้งสองนั้นสำหรับประเทศไทยก็ไม่มีปัญหาอะไร ขลุกขลักมากใช่ไหมครับ
เวลานี้โดยทั่วไปก็ไม่มีปัญหาครับเพราะเหตุว่ารัฐบาล
ไม่มีปัญหา
สหรัฐอเมริกากำลังยังยังขาดดุลในเรื่องการชำระเงินระหว่างประเทศอยู่เรื่อยๆก็หมายความว่าไอ้เงินที่เราใช้กันในทั่วทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีพอแต่ว่าถ้าหากว่าเกิด
ครับ
เป็นไปแบบเมื่อสิบปีก่อนนี้ก็ก็อาจจะเสียหายขึ้นได้
อ๋อ
ครับคือหมายความว่าเมื่อสิบปีก่อนนี้นะเงิน อเมริกเงินดอลลาร์หายาก
ครับ
เวลานั้นเราจะขาดแคลน
อ๋อ เอ่อคือเรื่องการเงินเนี่ยผมก็อยากจะเรียนถามท่านผู้ว่าการให้มากที่สุดแต่ว่าผมก็นึกถึงท่านผู้ฟังว่าไอ้เรื่องการเงินนี้ถ้าบุคคลธรรมดาสามัญหรือที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทางการเงินหรือไม่ได้ร่ำเรียนมาก็อาจจะเข้าใจยากแต่ว่าก็จะพยายามที่สุดที่จะให้เอ่อเข้าใจอย่างภาษาง่ายๆและผมจึงอยากจะเรียนถามเรื่องง่ายๆต่อไปอีกอย่างหนึ่งว่าเอ่อที่เอ่อได้ได้มี แนวคิดซึ่งเอ่อเปิดเผยให้ทราบตั้งแต่เริ่มประชุมมานั้นนะที่ประชุมของสถาบันการเงินระหว่างประเทศผมเข้าใจว่าคงจะเน้นหนักไปทางธนาคารโลกที่เขาบอกว่าจะทำอย่างไรให้มากขึ้นได้อีกในการที่จะเร่งรัดการเศรษฐกิจของประเทศด้อยพัฒนา อันนี้นะครับการพิจารณา ที่เกี่ยวข้องกับที่ท่านผู้ว่าการ ร่วมประชุม มีอยู่อย่างไรบ้างครับ
ก็ ความต้องการในการเร่งรัดพัฒนา ในด้านการเงิน นี่เนี่ยก็เป็นอย่างที่คุณว่าคือหมายความว่าประเทศที่ต้องการจะใช้เงิน ก็ต้อง ประเทศที่กำลังจะพัฒนาก็ต้องการใช้เงินมากขึ้น
ครับ
ก็เรามาประชุมกันทีไรก็ พูดถึงเรื่องนี้เสมอ
ครับ
และก็ธนาคารโลกความจริงเขาก็ไม่ได้เหลียวแลคือปีนี้ มีจุดเด่นอยู่ข้อหนึ่งคือว่า เขา ได้กำไรแล้ว เอากำไรสุทธินั้นโอนเข้า สมาคมพัฒนาระหว่างประเทศคือ ไอ ดี เอ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งเป็น สถาบันซึ่งให้กู้ ด้วยไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
และระยะเวลายาวเป็นเป็นการกู้ช่วยประเทศที่ ขัดสนจริงๆ
ครับ จะต้องรัฐบาลกู้อย่างนั้นนะครับ
ครับรัฐบาลกู้ครับ
ครับครับ
ไม่
ไม่ใช่เอกชน
ไม่ใช่เอกชน
ครับ
เขาเขาเขาโอนเงินเขามีมติที่จะโอนเงิน เจ็ดสิบห้าล้านเหรียญ ไปเข้า สมทบกับทุนเดิมที่ที่ที่มีอยู่ก็ทำให้สามารถที่จะให้กู้ได้มากขึ้นในก้อนนี้ใครๆก็ชื่นชมทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อ
แต่ยังยังรู้สึกว่ามันน้อยไปสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่จะรู้สึกน้อยไปเท่านั้น เอ่อเขาเห็นว่าเราเป็นประเทศที่ยากจนก็จริง แต่เป็นประเทศที่ได้ดำเนินการเงินมาดีเพราะฉะนั้นเวลานี้ไม่ขัดสนเขาเลยยังไม่ให้กู้ในแบบนั้น
กลายเป็นว่าสถาพรภาพของเรา
ครับ
ไป
อันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานที่ท่านเป็นผู้ว่าการสำหรับประเทศไทยในสภาผู้ว่าการธนาคารโลก
ทำให้คลุกคลัก อ๋อ อ๋อ
ท่านก็ได้พูดอยู่ทุกปี
อ๋อ
ครับว่าเราควรจะได้รับสิทธิ ในการที่จะกู้จาก
อ๋อคราวนี้
ไอดี เอ
ผมเอ่อผมไม่ไม่ไม่ทราบคือว่าในการที่จะพิจารณาให้กู้นั้นเขาจะพิจารณาไปถึงอ่า นอกจากฐานะของผู้กู้แล้วจะพิจารณาไปถึงไอ้โครงการที่สมควรที่เกี่ยวกับ ปัญญาหรือฝีมือหรือความสุจริตใจของผู้กู้ไปจะทำในในสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่เขาพิจารณาหรือเปล่าครับ
แน่ครับสำหรับทั้งธนาคารโลกและทางทางสมาคมพัฒนานี่
ครับ
เขาต้องพิจารณาในแง่นั้น
ครับ
เป็นเป็นข้อแน่นอน
ครับ
แต่ทีนี้สำหรับเรื่องที่เราไม่ได้รับการ ได้ไม่ได้รับสิทธิ์ในการกู้ ไอ ดี เอ นี่ก็เพราะเหตุว่า เขาบอกว่าเรายังร่ำรวยอยู่หมายความว่าเรายังไม่อยู่ในฐานะที่จะ
อ๋อ
ยากจนแบบประเทศอื่นเช่นอินเดียเป็นต้น
อ๋อและทางบริษัทการเงินระหว่างประเทศ ทางประเทศไทยได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับเวลานี้ก็บรรษัทการเงินก็ให้เราก็เข้ามาเข้าทุน ในบรรษัทเงินทุน เพื่ออุตสาหกรรมในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เขาก็ส่งผู้แทนไปเป็น กรรมการได้หนึ่งคนอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับปีนี้ก็ไม่มีไม่ไม่ค่อยจะมีเรื่องราวอะไรมากมายนะครับ
อ๋อ ท่านผู้ว่าการมาประชุมคราวนี้ได้พบปะบุคคลสำคัญ ทางด้านไหนบ้างครับแล้วก็มีภาระหน้าที่พิเศษอะไรที่ท่านผู้ว่าการต้องมาทำนอกจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ
ที่ในวอชิงตันนี่ก็ ท่านรัฐมนตรีกับคณะรวมทั้งผมด้วย ก็ได้ไปพบกับ ผู้จัดการกองทุนการเงิน ระหว่างประเทศกับ ผู้อำนวยการธนาคารโลกเป็น เป็นกิจวัตรที่เคยทำอยู่ทุกปี
ครับ
แต่นอกจากนั้นเรายังจะมีเรื่องที่จะเจรจากับ เจ้าหน้าที่ของธนาคารโลกที่เกี่ยวกับ ประเทศไทยซึ่งเช้าวันนี้ก็นัดหมายไว้ว่าจะให้
อ๋อ
ให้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 ไปประชุมด้วย ในโอกาสนี้ก็จะได้ได้พูดถึง ปัญหาสำคัญสำคัญที่ได้รับมอบหมายมาจากคณะรัฐมนตรีบ้าง เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเอ่อเกี่ยวโยงกันมาแต่ก่อนบ้างนี่ก็หวังว่าจะได้เป็นโอกาสที่จะได้ ขบปัญหาต่างๆเรื่องนี้ สำหรับ สหรัฐอเมริกานั้นเราก็ได้โอกาสที่ได้ไปพบ บุคคลสำคัญสำคัญหลายหลายท่าน เช่น มิสเตอร์แบล็ก ซึ่งเป็นผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีจอห์นสัน
ครับ
ในการที่จะให้เงินบำรุงและอุดหนุน ประเทศทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ ครับ
ได้เจรจากันหลายเรื่องที่เกี่ยวกับเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับ
ธนาคาร
ธนาคารเพื่อพัฒนาเอเชีย
เพื่อการพัฒนาแห่งอาเซียนครับ
และเกี่ยวกับการกองทุนพิเศษที่เขาจะให้สำหรับอุดหนุน สำหรับโครงการที่เกี่ยวกับประเทศ ในทั่วๆไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ ครับ
นอกจากนั้น ต่อมาเราได้ไปพบกับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง มิสเตอร์บาร์ ของสหรัฐอเมริกา ก็ได้พูดกันอีกหลายเรื่องรวมทั้งเรื่อง การช่วยเหลือ ประเทศไทยระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยโดยตรง การช่วยเหลือเกี่ยวกับการที่เขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาประเทศไทยสำหรับ สำหรับช่วยเรา ดำเนินการโครงการพัฒนาการศึกษาอาชีวะ
ครับ
ที่เราได้กู้เงินจากธนาคารโลกมาแล้ว
ครับ
กับยังได้หยิบยกเรื่องต่างๆเช่นเรื่อง ที่จะขอให้ประเทศไทยได้รับโควต้าในการที่จะขายน้ำตาล มายังสหรัฐอเมริกาด้วยก็เป็นเรื่องเบ็ดเตล็ด
ครับ ครับ
แล้วเย็นวันนี้ วันสุดท้ายก็ มิสเตอร์ฟาวเลอร์คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาก็มาขอก็ก็ก็แสดงความจำนงไว้อยากจะพบท่านรัฐมนตรีและคณะ
ครับ
ก็เราก็จะได้ไปพบกับท่านก็คงจะได้พูดอีกหลายเรื่อง
อ๋อก็มีภาระและผมทราบว่าท่านผู้ว่าการจะต้อง รีบต่อไปเพราะมีการนัดหมายอยู่รออยู่เพราะฉะนั้นผมนึกว่าที่ผมได้เรียนถามวันนี้ก็พอสมควรที่จะทำให้ผู้ฟังเข้าใจถึง เรื่องสถาบันการเงินระหว่างประเทศและภาระหน้าที่ที่ท่านผู้ว่าการได้มากระทำทางนี้ขอบพระคุณมากครับดร.ป๋วย อึ๊งภากรณ์
ขอบคุณครับพักก่อน
จบการสัมภาษณ์ดร.ป๋วย อึ๊งภากรณ์ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย มาประชุมสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ในฐานะผู้ว่าการสำหรับประเทศไทย ในสภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ